นครจิงหงหรือว่าเชียงรุ้งเมืองเอกของเขตปกครองตนเองชนชาติไทย 12 ปันนามณฑลยูนนานของจีนนะคะ ปัจจุบันได้พลิกโฉมจากเมืองเก่าทางวัฒนธรรมชาติพันธุ์ไทยลื้อให้กลายมาเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่ทันสมัยครบวงจรนะคะ ในชื่อของเมืองใหม่ 9 จอม 12 เจียง จะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
ขบวนพาเหรดทางวัฒนธรรมที่มีหนุมาน โนรา รวมถึงหญิงสาวสวมชุดพื้นเมืองถือร่ม ดูเผินๆแล้วเหมือนขบวนแห่ในงานประเพณีที่ไหนสักแห่งในประเทศไทย ประกอบกับตึกรามบ้านช่องก็มีสถาปัตยกรรมทรงจั่วยอดแหลม กาแล เหมือนกับอยู่ในเมืองไทยอีกด้วย แต่อันที่จริงแล้วบรรยากาศยามค่ำคืนที่เห็น คือใจกลางเมืองจิงหงเชียงรุ้ง เขตเมืองใหม่ก้าวจวงซี่ฉวงจิง หรือในสำเนียงไทยลื้อก็คือก้าวจอม12เจียง แห่งเขตปกครองตนเองชนชาติไต 12 ปันนามณฑลยูนนานสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งคราคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว ถือเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จได้อย่างดีกับการพัฒนาเมืองเพื่อสร้างแลนด์มาร์คให้เป็นจุดขาย ควบคู่กับการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาลท้องถิ่นมณฑลยูนนาน การลงทุนมหาศาลกับโครงการพัฒนาที่ดินมูลค่า 200,000 ล้านหยวน หรือราว 940,000 ล้านบาท ภายในเวลาไม่ถึง 10 ปี สามารถเนรมิตให้ริมฝั่งแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำล้านช้าง จากที่ไม่มีอะไรโดดเด่น ให้กลายเป็นอัญมณีแห่งสามเหลี่ยมทองคำ กวงเย่วชื่อ หรือตลาดไนท์มาร์เก็ต ที่ให้บรรยากาศยามค่ำคืนเหมือนตลาดจอสแฟร์ในกรุงเทพมหานคร หรือตลาดนัดงานกาชาดในต่างจังหวัด โดยมีเวทีลานเพลิน เพื่อนำเสนอชุดการแสดงทางวัฒนธรรมแบบไทย ร้องเพลงไทย รำแบบไทย ให้ได้ชมฟรี พร้อมแสงสีเสียงอย่างอลังการ อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของศูนย์กลางแห่งความบันเทิง และการพักผ่อนที่ครบครัน ทั้งศูนย์การค้า โรงแรมระดับ 5 ดาว รีสอร์ท ร้านเช่าชุดไทย ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านผลไม้ ที่ติดป้ายภาษาไทย โดยรวมเอาเอกลักษณ์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาผสมผสานกับวัฒนธรรมชนเผ่าไตหรือไทยไว้อย่างเข้มข้น ชวนให้ผู้มาเยือนต้องหยุดฝีเท้าเที่ยวชม และไม่อยากจากไป นักท่องเที่ยวจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีนฮั่นที่อยู่ทางภาคกลางและภาคเหนือ ต่างตื่นตาตื่นใจเมื่อเดินทางมาเที่ยวที่นี่ เพราะเหมือนกับได้มาเที่ยวเมืองไทยยังไงอย่างนั้น โครงการพัฒนาเมือง9จอม12เจียงถือเป็นโครงการที่น่าทึ่งในการพลิกโฉมเมือง 12 ปันนา ดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์ในด้านวัฒนธรรมและประเพณีของชาวไทยลื้อ ให้มีมิติที่ทันสมัยได้อย่างลงตัว ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับชาวไทยลื้อได้อย่างมหาศาล และกลายมาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าจับตามองที่สุดเมืองหนึ่งของจีน ธีรพงษ์จำนงพันธ์ถ่ายภาพ ปฏิพัฒน์เข็มทิศ ทีมข่าว MOU รู้รอบโลก NBT2HD รายงานจาก 12 ปันนา สาธารณรัฐประชาชนจีน